อีสานบ่เขียว อีสานแห้งอีสานแล้ง มาเบิ่งแหน่มาเบิ่งมาแย่งแหน่พี่น้องเอ้ยความอุดมสมบูรณ์บรรยากาศก็สีเขียวอยู่ทงไฮ่ทงนา
สีเขียวแล้วมีกบจักตัวบ่ล่ะ
งามหลาย มีมีหมดล่ะมีกบมีปลา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเขียวชอุ่ม
วาดกับผู้ใดมางามแต่ยังยายตอง
อุ้ยอ่อนซ้อนเด้เนาะพี่น้อง อ่อนซ้อนเด้พี่น้อง
กับผู้ใดมางามแต่ยาย
โอ้ยข้อยอยากเห็นหน้าผู้มันหว่านข้าวเบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าว่านจังไดเนาะ
มาอ่อนซ้อนข้าวแท้ ข้อยอยากเห็นข้าวเด้เอ้ยข้อยอยากเห็นผู้มันหว่านข้าวเด้
ว่านจังไดวะ ว่านจังไดคือว่านได้จังเสีย
ปัดโทปัดโท
โอ้ อ่อนเด้เนาะ
มาอ่อนซ้อนแต่เนาะข้าวน้ำนี่เนาะ
ว่านเขาบ่เป็นเนาะงามคักงามแน่
ปัดโท
โอ
บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาโอ้ยจะมันอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ
้ ว่านจังได้เนาะ
ย
ว่านเขา
ดีงามหลายอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเด้
บ่เป็นตัวเนี่ยงามคักงามแน่
โอ้ยเบิ่งบรรยากาศความเขียวขจีของท้องไฮ่ท้องนาพี่น้องเอ
อุดมสม้บูรณ์คักเนาะ
ย ความอุดมสมบูรณ์อยู่ทงไฮ่ทงนา
ว้า
อ่อนซ้อนเด้เนาะ
เขางามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย
ผู้ใดบ่อ่อนซ้อนข่อยอ่อนซ้อนเด้อพี่น้องความเขียวชอุ่ม
มาเล่นบักลีน้ำกันเด้องามหลายแต่เขา
ของ ทงไฮ่ทงนา
แตงหน่อยเอ้ยขอกินจัก
ความอุดมสมบูรณ์บ่มีที่สิ้นสุดพี่น้องเอ
เออข้อกินจักหน่อยเด้อค่ะ
ยเดี๋ยวเบิ่งแน่พุ่น อยู่นำคันแท่นากับปลูกบักเขียบักแตงเด้อพี่น้องเด้อ
ปลูกไว้ขอกินจักหน่อยเด้อค่ะ
อุดมสมบูรณ์ ปลูกไว้เพื่อคนเพื่อนกเพื่อหนูไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกเพื่อเจ้าของดอก ปลูกเพื่อพี่น้องผู้ใดย่างกายทางมาบ่ถ้าเพิ่นเมื่อยเพิ่นเซาทางมาถ้าเพิ่นหิวเพิ่นก็สิได้เก็บอย่างเช่นนั่นน่ะอีเฉยมันกำลังเก็บอยู่
เชื่อ บ่ได้ปลูกดอกจ้า
มันสิสิแม่นอีเฉยมันเก็บเก็บนี่ย้อนว่ามันหิวข้าวซะไดบุพี่น้อง
มันหิวข้าวตอนนี้บ่ได้กินข้าวสวย
สิหิวข้าวหิวน้ำซะไดดอกอีเฉยนั่นน่ะ
ถ้าย่างดูแลเลยหิวข้าวหิว้น้ำ
โอ ยอ่อนซ้อนเด้เนาะพี่น้องแม่ตองเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่สิ
หาน้ำกิน
มานำเสนออยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ บ้านเกิดเมืองนอนของแม่ตองนี่อยู่ตำบลบ่อพานอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเบิ่งโลดความอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวไปทางซ้ายทางขวาแยกซ้ายแยกขวาพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนบ่ ผู้อยู่ไปทางกว้างทางไกล อ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่ผุน โอ้ยแซ่บบ่เฉย
ผู้บ่ได้ปลูกก็ได้กินเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เจ้าของเพิ่นสิมาพ้อบัดนี้ล่ะ
ของแซ่บของแซ่บ หาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
กินจักหน่อยแหน่เด้อ
แม่ตองกะ ขอบบุญขอบคุณหลายฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในกระถางในเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตองมาแนะนำกับอันน้องเฉย น้องสาวน้องสาวหลาทั้งไห้ทั้งอันทั้งไห้ทั้งอันเถียงกันพี่น้องเอ้ยไปนำกันยังสิละขาดกันบ่ได้ดอก
มันสิยันกันลง
ตาน้อยเท่าใหญ่
ป่าเขา
ให้เบิ่งป่าเขาป่าน้ำเนาะพี่น้องเนาะความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ยคิดฮอดบ้านเฮากับเมื่อบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดบ่ อีสานเอ้ ย แล้งแต่ฝน คนใจกว้าง บ่าวสาวไปเมืองหลวง คอยเจ้าขึ้นถิ่น คืนมาดินบ้านบ้าน อีสานสร้างให้หุ่งเฮือง พี่น้องเอ๋
เอ๊ะกินบักแตงบ่แซ่บ
ย โอ้ย กูกำลังร้องเพลงม่วนๆอยู่
โอ้ยแตงข้าข้อข่อย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆให้เบิ่งวิวสวยๆ